ก็โป้งอย่างนี้สิ
นี่ไงโป้งเลยนี่ไง
อ้าว
โป้งอย่างนี้เลย
อ้าวโป้งหนูทำไมอ่ะ
ก็โป้งไง ดื้อไหมล่ะ
ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อโอ้กล้าพูดอ่ะกล้าพูดได้เต็มปากนะไม่ดื้อเนาะใช่ป่ะ
ใช่
กล้าพูดเนาะกล้าพูดได้ไงว่าถึงไม่ดื้อนี่คนนี้ไม่ดื้อดื้อไหมคนนี้ดื้อไหมเออ คนนี้ไม่ดื้อคนนั้นน่ะดื้อไหมไม่ดื้อคนนี้ดื้อไหมคนนี้ดื้อไหม
ไม่ดื้อดื้อไม่ดื้อดื้อไม่ดื้อไป
เดี๋ยวไม่
ให้เพชรหมดทำไมอ่ะ
ไปแล้วไปอยู่ด้วยแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
พูดไม่ฟังพูดไม่รู้เรื่องกันเนาะ
อ้าวแต่หนูทำอะไรผิด
เอายังไม่รู้อีกว่าทำอะไรผิด
แต่หนูไม่นอน
ไม่นอนแล้วทำไมอีก ไม่นอนแล้วทำไมอีก
คนอื่น
แล้วกวนคนอื่นอีก แล้วทำอะไรอีกทำอะไรอีก
เล่น
เล่นแล้วทำอะไรอีก
ไม่นอน
ไม่นอนแล้วทำอะไรอีก หลายอย่างมากเลย เสียงดัง ลากที่นอนวิ่งไปวิ่งมาอีก พูดก็ไม่ฟังอีก หูทวนลมอีกใช่ไหม
ใช่
รู้อยู่ รู้ตัวอยู่ยังจะบอกหนูผิดอะไร หามาได้หนูผิดอะไร
สี
พูดดีๆแล้วนะแล้วต้องมาขอความรักเลยทีนี้
หนู
นะรักใครดีฮะ รักใครดี ต้องมาทำเป็นเลย รักใครดีเนาะระดา รักใครดี
รักหนู
รักหนูดีกว่า รักระดาเหรอ รักระดาเหรอ อันนี้ต้องการอะไรคะ มาโผล่นี่ต้องการอะไรคะ ต้องการอะไร บอกมาสิ
รักคุณครู
อยากรัก คุณครูไม่ค่อยไม่ชอบคนดื้อ แล้วจะรักได้ยังไง ฮะ จะรักคนดื้อได้ยังไง นี่ต้องมาห่วงก็เลย